สวัสดีครับ วันนี้ชีพจรรองเท้าอีกแล้วนะครับ ชีพจรรองเท้าอีกแล้ววันนี้มีภารกิจเดินทางไปที่ จังหวัดสตูลนะครับตัวจังหวัดเลย ขณะนี้ผมขับรถอยู่ที่ เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย อืมห้วยไทร มากับบ้านห้วยไทรสตูล อันนี้อยู่ในเขตยังอยู่ในเขตอำเภอละงูนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเข้า สู่อำเภอท่าแพ จริงๆแล้วระยะทางจากนี่ จากที่นี่ นะครับจากที่นี่จากนี้ไปก็อีกสักประมาณ อืม สี่สิบกิโล อีกสี่สิบกิโลไปจะถึง โดยประมาณนะครับ วันนี้ไป รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกม สตูลยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านวันนี้วันอาทิตย์ที่ห้า วันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับวันนี้จังหวัดสตูลเรามีกิจกรรมหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ งานใหญ่ๆงานประจำจังหวัดก็จะมีงานว่าว นะครับงานว่าวนานาชาติ ผมไม่แน่ใจว่าคืนที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่แล้วแต่ว่า สำหรับงานกาชาดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับซึ่งเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ งานกาชาดจังหวัดสตูลงานถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสตูล วันนี้ปิดฉากแล้วนะครับ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย ฟังเพลงเมธีไปด้วยนะครับคุณเมธีอรุณ ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเป็นเป็น ในฐานะรองประธานสโมสร สตูลยูไนเต็ดอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันนี้สตูลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของนางแอ่นเหินฟ้านะครับก็คือ พัทลุง เอฟ ซี ซึ่งเราเจอกันมา สองปีสองสองสองฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะก็ สตูลไม่เคยพ่ายให้กับพัทลุงเลยนะฮะ สตูลปีสองพัน ผมจำไม่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่าไม่เคยชนะมีเสมอกันครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ปัญหาของสตูลหลักๆเลยก็คือ อ มี นักเตะ นักเตะตัวเป้งๆตัวจี๊ดๆสามสองสามตัวนะครับวันนี้หายไปเนื่องจากว่าไม่สบาย โดนเลาะมาอีกผู้รักษาประตูคนหนึ่งนะหายไปนะครับวันนี้เนื่องจากไม่สบาย ส่วนอีกคนหนึ่งก็เกิดจากอาการบาดเจ็บ ก็จูลี่ครับจูลี่อันนี้เป็นตัวเป้งของเป็นศูนย์หน้าตัวเป้งเลย วันนี้ไม่มีโอกาสได้ลงก็น่าจะไม่ได้ลงนะฮะ แล้วก็มีคนหนึ่งชัยยานครีวันนี้เจ็บเหมือนกันนะครับไม่ได้ลง อาทิตย์ไฟแดง ชยานักดีอีกคนหนึ่งไม่ได้ลงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวหลักใน ห้องเครื่องของหมอผีสตูลยูไนเต็ดวันนี้ไม่ได้ลงนะครับ เอาเป็นว่าแฟนบอลคนไหนอยากไปชมแล้วก็อยากไปเชียร์วันนี้ก็ถือว่าเป็นนัดที่สาม นะฮะนัดแรกในสตูลเปิดบ้านเอาชนะหาดใหญ่ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ จาก การทำประตูของนักเตะ แดนกิมจิไม่ใช่กิมจิสิซามูไร <laughs> ไดกิโนโกมุระนะครับ ส่วนนัดที่สองก็ออกไปเยือนสุราษฎร์ธานี นะครับก็ ขึ้นนำก่อนสุดท้ายก็โดนตีเสมอแบ่งแต้มมาได้หนึ่งแต้มนะครับนัดนี้เป็นนัดที่สามเราแข่งกันที่สนามกีฬากลางอบจสตูลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามดูนะครับว่าในส่วนของเกมการแข่งขันจะออกมาอย่างไรนะฮะวันนี้มีผู้เล่นสำรองหลายคน นะครับตัวหลักก็เจ็บไปน่าจะราวๆสามคน ก็มาดูว่ามีการปรับทัพยังไงบ้างสำหรับโค้ช มุนตาด บิลังโลดนะครับซึ่งเป็นเฮดโค้ชของสตูลยูไนเต็ดยุคปัจจุบันปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมเองก็ขอจบการ บันทึกวิดีโอเอาไว้ เพียงเพียงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ผมเดินทางกับน้องหัวบอลนะครับน้องหัวบอล <laughs> น้องหัวมัน <laughs> เราไปสองคนเขาเอ่อ ชอบบอลก็เลยต้องพากันไปด้วย นะครับ เอาละฮะมีฝนตก อันนี้เข้าสู่บ้านควนควนควนเกนะครับควนเก ก็ จากละงูมานี่ก็ประมาณสิบหกกิโลเมตร สิบหกกิโลเมตรนะครับตอนนี้ออกจากบ้านมาได้สิบหกกิโลเมตร แล้วนะครับเกือบเกือบยี่สิบกิโล อ่ะอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็คงจะได้ชมเกมการแข่งขันฟุตบอล ยูโรเค้กลีกโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับในบอลไทยลีกดิวิชั่นสอง ก็ เดี๋ยวประมาณสี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวก็จะได้ชมเกมอย่างแน่นอนอ่ะถ้าอยากไปชมก็ไปได้นะครับเมื่อกี้ผมก็ลง Facebook ไว้แล้วว่าใครอยากติดรถไปกับผมก็ยินดีนะครับแต่ว่าไม่มีใครมา โอเคนะครับจบแค่นี้ก่อนถึงโค้งแล้วครับ เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ ผ่านโค้งแล้ว